แข่งกันเกินในบ้าไป อ้าย ไงวะ ไหนดีดิ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว จีบไม่เอาจีบ เอาไปไป
มาแล้วตัวละ
มาแล้วเหลาจ้า
ถ่ายรูปเหรอลูก
ตาหลิว
แต่ถ้าไม่จุดเลย
ไม่ตายที่นอนหายใจ
อ๋อคือ
อย่างเลยไม่แม่ซี่อย่างเลย นั่นน่ะกุ้งใหญ่อยู่ โตกันแล้วย้อย โตกันแล้ว
เกิดโล่งไงยอยบะนี่ดำ
สีดำ
โล่งจริงอะไร
บาเลย รู้ว่าเม็ดเลวสักตัวคนตา เจ็ดเลวหน่อยเลยมันเกิด เจ็ดเม็ดเลวเดี๋ยวสีดำไว้ตัวนึงนะ
ไปเดี๋ยวมามันเคยไม่เอา เลี้ยงเองมั้ง ไอ้ไม่อ่ะลูก
ไม่ตาย
จุดเลยอ่ะเอาจุดเลยไม่เกิด
ถึงเลว
ขึ้นมาเร็วมายุให้ครบลูก พอมาถึงลาเร็วแม่มันจะเล่นหน้าแม่ไม่อ่านเลยแล้วตัว
หนุ่ยบอลต้องนะ
มันกล้าไปไหนได้ตัว
ไม่มันนอนอารมณ์นะ ใจหลักก้อน
อ๋อนี่เขามาชมกันแล้ว
นี่จีบนูเปรตเกรงมันเดินเดินเดินบัดบัดมันซาเบียดศอกมาอีก้ามาเลย
มันนี่มาเล่ไม่ใช่ใครครบไม่กูแม่ก็เจอมาก ไอ้โมนี่ครบนอ
ก็ไม่เคยเห็นกันเลย
อย่างเกินไม่ใช่ดีแกถ้าได้เลยมึงกลัว
ยังก็ตัวเลยไม่ใช่ตรงนมมันปึ้งจังเนาะ
มันแดกแค่แก มันกินข้าวได้เลยอย่างมาเกิดทั้งร่วมตัวแล้วความดีญาติเจ้าไอ้แก กินหนังมันเลยแกเออมันนั้น
เดี๋ยววันละวันเตียงวะ เกิด
ไปปล่อยวัดเลย
เออ
ดูมันลงนะ
ไม่รู้ พี่ไม่ใช่อกดำนี่แม่เลยนะ
ตัวน้ำจีบเลยมึงตัว
อกดำซ้าย มาบ้ากันยังวะ เห็นจีบตัวเร็วเนาะเรียนอยู่
อะไรล่ะจีบอะไรล่ะจีบ ไม่ต้องเกินอะไรแกงไอ้ในกูคิดอยากคุมระยำเนี่ย
ให้ เรียบร้อยไปก่อน
มันเกิดได้จังหูเลยแกงเอาสักลูกตา
ดู
แม่งมีอื่นในครัวเลยแกง
ไม่เหลือมั้ย
มันแต่ได้คือเต่าแม่มัน หมดเลยหมดเลยหมดเลย
มันเร็วผงรีบแล้ว
คือเต่าแม่มันนะใช่มันเนี่ย แม่มันคือเจ็ดกันวันก่อนนะ
คือจะตายแน่
ไอ้
เฮ้ยนมจีบกลัวเมีย